สองลูก
อันนี้คือป่าอะไรครับป่าอะไรอันนี้คือป่าอะไรครับ
นี่คือ map Survival ครับที่ระบบกำลังอัปเดตในอนาคต
อ๋อแบบมาก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ map มาก่อนตัวระบบกำลังตามมา
อืม อ้าวมันอยู่ติดเมืองเหรอครับเนี่ยมันเห็นเมืองนู้นนะ
อืม เมืองบนครับ แต่มันมันมาไม่ได้หรอกเพราะว่าปกติ
แล้วแล้วระบบระบบจะเปิดให้ให้ให้เราเล่นเมื่อไหร่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่น่ามีกำหนด
ถามถามถามนี่ครับเนี่ย จี เอ็ม Buddy อะ แบ็คแคทอะครับแบ็คแคทอะ ไม่ใช่เกาะตัวเกมใช่เหรอวะเกาะตัวเกมเหรอวะ ไม่เหมือนตัวเกมยังวะ
เห็นว่าภายในวันเสาร์เนี่ยครับ
เสาร์นี้เลยเหรอครับ
ภายในภายในอาทิตย์ภายในอาทิตย์นี้ครับใช่กำลังเร่งจัดทำให้อยู่
ยี่สิบสี่นี้แล้วแล้วมันมันใหญ่ไหมครับแมปอะดูได้ไหม โห โอ้ ยืนแค่ส่วนเดียวเหรอเนี่ย โห โอเคครับผมครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีพวก หมายถึงว่ารูปแบบ gameplay ครับน่าจะมีแบบ feel เหมือนคราฟปืนคราฟปืนมาเล่น
อ๋อนี่คือเก อ๋อมีปืนด้วยเหรอปะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวน่าจะมีรูปแบบ feel เกมมายิงกัน
เฮ้ยเปิดได้วะเปิดไม่ได้
น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ แต่เดี๋ยวของจริงน่าน่าจะสนุกกว่านี้ครับเพราะมีระบบเพิ่มเติมที่ไม่ได้แจ้งลงไปด้วย
โอเคครับ
ที่ว่า
เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้ครับ
หลากหลายครับการเล่นหลากหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมดูที่ยี่สิบสี่ก็ได้
นะครับ
ขอบคุณครับ อ้าว เยอะไม่เล่นเท่านี้ใช่ปะเยอะน่าจะไม่เล่นนะ อ้าวทีซี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีซีทำอะไรครับทีซี
เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นครับแป๊บนึงครับตามคนครับตามคนแป๊บนึงครับ
ทีซี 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 ใส่ชุดทีซีเฉย
เฮ้ยมินขอไอด
เฮ้ยขีวดอะไรเฮ้ยขวดอะไรเฮ้ยขวดอะไรขวดอะไร
สองอันเลยเพื่อน เอออะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮีย เฮ้ยตีก่อนหน่อยเฮ้ยเอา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 
เอ้ยนี่เรามาผิดลูกวะไอ้นะครับไอ้เหี้ย
ถูกถูกเพื่อนถูกถูกถูก ถูกถูก ไอ้ดาฟเขาเอาป่ามาให้มึงอ่ะมึงรู้ยังวันที่ยี่สิบสี่นะ เขาเอาป่าให้มึงกลับป่าเขาให้มึงโหนเถาวัลย์กลับป่าไอ้เหี้ยทาซาน ไอ้เหี้ยทาซาน
บ่นเฮียอะไรวะไอสัตว์
<laughs> เขาเอาป่ามาให้มึงโหนไอ้เหี้ยขยะ ทำครัวอะไรอ่ะฮะ เหี้ย ไอ้สัตว์ เขาเปล่าให้มึงโหนอะ
เขาป่ามาให้นายโหดนะดับ
โอ้ยี่สิบสี่นี้มีของใหม่เว้ยของเล่นใหม่
ใช่แบบเป็นไงวะ
Survival Survival ผมไปดู
ไอดีหนึ่งศูนย์เก้าสองเพื่อนมิน
หนึ่งศูนย์เก้าสอง อะไรเพื่ออะไร
คืออะไร
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
คืออะไร
เอ ดี เอ ดี เพื่อน เอ
โอ้ยขยะนี่ทีก็ไม่พกไอ้สัตว์
ไม่พทำไมอะ
โอ้ยควายแล้วไม่พกไอ้โง่กูบอกอยู่ไอ้พกเต็มสล็อตไอ้ควาย
ยังไงร้านเพชรนายมาเนี่ยไม่มีคนเหรอ
ร้านเพชรไหนวันเนี้ยเหรอ
ใช่
ไม่มีวันนี้ผมไม่มีร้านเพชรนี่
มีไหมเหรอ
ไม่มีไม่มีมีมีปะ ไม่มีร้านเพชรใช่ปะหรอมันอะ
ไม่น่ามีครับ
อ๋อโอเค
ไม่มีไม่มี
ไอ้เด็กชายมึงตีกี่โมงเนี่ยนะฮะไอ้เหี้ยขยะ
อะไรนะ
มึงเข้ากี่โมงเลยเนี่ยฮะ
อะไรนะ
มึงขายรีเชดป่ะเดี๋ยวกูขายให้อ่ะ
อะไรนะเพื่อนขายขายขาย
ขายรีเชดป่ะ
ขายเพื่อนขาย
รีเชดโปรเนี่ย
โปรอะไรเพื่อนไม่โปรเพื่อน
เออดีรีเชดอะไรนี้ทำให้แทงไวป่ะ
อะไรนะเพื่อน
แทงไวขึ้นป่ะรีเชดเนี่ย
แถมมาโคแถมมาโคเพื่อนเอาวะ ไม่มาโค
เอางี้วัดก่อนป่ะโชว์ก่อนป่ะโชว์ก่อนป่ะโชว์ก่อนป่ะมีดอะเอาป่ะ
นายไม่ไหวเพื่อน
โชว์ป่ะโชว์ป่ะ
นายไม่ไหวนายไม่ไหว
มึงไม่ไหวรอยดับ หืม
ไอ้ดาวไม่ไหวไงไอ้ดาวไม่กล้าเว้ย
ชิ้นหมูอยู่ตอนเนี้ย
ไม่กล้าไอ้เหี้ยควยนั่งตบยุงใส่กูอีกเนาะมึง
ฟังผมกินลูกชิ้นหมูอยู่เพื่อนมือผม
มึงกากมึงกากมึงกาก
เลย
นี่เราผมใช่ไหม
ก็คิดนั่นแหละ
นะว่ารู้ใจ
พี่แจ็คพี่พี่แจ็ค
ไม่
ป้าตาย
สวัสดีครับพี่
วินเช็คชื่อแล้วบ้านเราเช็คชื่อแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่เช็คกัน
เย่ เช็คไม่ได้อะ
ตอนนี้มาไอมามาชิตะไปอยู่บ้านนู้นแทนไอเจเลนใช่ปะ
ถ้าแทงเจเอ็น
มาโดนเช็คชื่อหน่อย
สองแสนน้อง
เลขอะไร
หนึ่งห้า
โอ้ยเหม็น
ว่าว่า
เลขอะไร อ่ะโอนไปแล้ว
แรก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 
แปดหกแปด
Trap off a trap,
เงิน